วันนี้พามาเดินตลาดคลองถม วันพฤหัสสี่แยกไฟแดงของอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ วันนี้คนเยอะมาก เดือนธันวา ใกล้จะปีใหม่แล้ว หรือว่าคนมาใช้คนละครึ่งกัน เหมือนคนเยอะมากจริงๆนะวันเนี้ย ของกินเยอะมาก ตอนแม่น้องบิ๊กไปเดินนะ น่าจะประมาณสี่โมงกว่า ยังไม่เย็นเลยนะ แต่เหมือนคึกคักอะ อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้เทศกาลปีใหม่ หรือไม่ก็คนไปใช้คนละครึ่งกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินเข้ามาแล้วก็ไปลูลูใส่กุ้งเต้นเลยเด้อ <laughs> แก้วละยี่สิบบาท สามแก้วห้าสิบบาท เต้นดงเด้งดงเด้งสดๆเลยเด้อพี่น้อง อืม ซื้อไปก้อยเอาแซ่บได้หลาย ไปซื้อก้อยกุ้งเป็นถุงอยู่ในตลาด ถุงละหกสิบบาท คุยสองเที่ยก็เบิดนะคะ <laughs> บ่อยากพาก อันนี้ห้าสิบบาทนะคะนี่สามแก้ว แก้วน้อยๆหนาๆดอก อืม ก็ที่ว่าล่ะเนาะ อืม ทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะ แก้วละยี่สิบบาท สามแก้วห้าสิบ ก็ได้อิ่มอยู่ดอก อืม กินสองคนก็อิ่มอยู่ห้าสิบบาทน่ะ มีฮอดปลากัดพู้นน่ะ ขายมันไปทุกอย่างนั่นล่ะ ขายปลาหมึกพร้อมก็ขายปลากัดพร้อม พอดีอยู่บ้านเลี้ยงปลากัดน่ะนะ ประมาณนั้น ขายปลาหมึกคู่กับปลากัดไม่ค่อยจะเข้ากันเลยนะ <laughs> เราไปเดินข้างในกันค่ะ ของกินเยอะแยะมากมายเลย แต่สะออนสะออนซุมเขาเจ้ามาอั่นสแกนคนละครึ่งนั่นแหม เงินสะพัด คือสิถูกใจรัฐบาลอยู่ดอก แจกอีกแหน่เด้อ แจกอีกแหน่ คันบ่แจกหมู่ข้อยประท้วงอีกเดะ เออ อยากเป็นอีกสมัยหน้า แจกอีกแหน่เด้อ แจกเรื่อยๆเด้อ ตาลิโตนคนที่บ่ทันได้ได้นำหมู่เนาะ จักสิได้บ่ได้ ให้ความหวังลมลมแล้งแล้ง เฟสสอง เฟสสาม เฟสสี่พะนะ เฟสหนึ่งเขาใช้จนฮากจนขี้จนฮากออกแล้ว กับมันบัตรคนจน ซุมบ่ทันได้ได้ซุมเก็บตกเฟสสอง เฟสสาม เฟสสี่พะนะ โอ้ ก็ให้ความหวังเขาก็สิบ่ ก็คือบ่ให้รอบแรกเบิดประเทศโลด อื้อ งบบ่มี รองบ รองบประมาณก่อนติ จั่งสิให้เฟสสอง เฟสสามติ โอ้ย ข้อยก็เลยโตนคนไทยนำกันเนาะ ซุมใช้กินจนฮากออกขี้ออกเบิดแล้ว ซุมบ่ได้ใช้ก็ท่าลอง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  ให้ความหวังเขาอยู่นั่น อื้อ อื้อ
ฮ้อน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 อันหนึ่ง อย่าเป่าเด้อว่าติ น่ากินมาก
จะหัวบ่จะว่า ไม่รุ่น มันไปเป็นพระเอกพ่อแม่น่ะ ไปเบียกเต้นให้เขาย่างขอพักแรมในดงนะ ขอพักตรงนี้หน่อยนะเหนื่อยว่าซั่น
คอนวอย
คนไว้คนไว้ไอ้คนไว้ ถูกต้องถูกต้อง
มันมีรอยซาวติบ่เนี่ย
เศร้าเมื่อคืนครับผมเมื่อคืนห้าบาท มา มีม้าวันนี้มีม้าวันนี้มีม้า
ไข่เยี่ยวม้า
ครับผม
กินว่าเป็นมันไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
แล้วผม
คอแข็งไหม
ผมฮัดกินอยู่ได้ทีละน้อยเดียว
แต่ลูกไส้กินลูกไส้กับข้อแข็งไม่เงือดไหลเดี๋ยวถ่ายไข่เยี่ยวม้าก่อน
ครับคุณแม่
ใครถ้าใครเอามาใครเอาหลอกก็ใครมา
ฟาร์มครับ
ฮะโอ้ไข่บ้านในล่าง
ร้อยเดียวร้อยสิบบาทนะครับ
ไปได้ทานได้นะคะ